สวัสดีครับผม ทุกท่านคงทราบดีว่ากระบวนการผลิตชิ้นส่วนโลหะมักก่อให้เกิดมลพิษ ซึ่งไอละอองน้ำมันหรือ Oil Mist ก็เป็นส่วนหนึ่งของมลพิษนี้ โดยไอละอองน้ำมันมีอันตรายต่อร่างกายมนุษย์ แทรกซึมเข้าสู่ร่างกายเราได้ หากได้รับมลพิษเหล่านี้สะสมไปเรื่อยๆเป็นเวลานานแล้ว ร่างกายของเราจะไม่อาจขจัดสิ่งเหล่านี้ออกมาได้ด้วยตัวเอง ทำให้เกิดปัญหาสุขภาพแบบเรื้อรัง ด้วยเหตุนี้การกำจัด Oil Mist จึงเป็นเรื่องที่โรงงานควรให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นมาฟังกันครับว่ามีวิธีใดบ้างที่สามารถช่วยได้ ข้อ 1 การกำจัด Oil Mist ต้องเริ่มที่ต้นเหตุ การกำจัดไอน้ำมันในสายการผลิต ต้องควบคุมการกระจายตัวของไอน้ำมันให้ได้เสียก่อน ซึ่งทำได้โดยการกักไอน้ำมันไว้ไม่ให้ออกมาจากเครื่องจักรด้วยถังดักไอน้ำมัน หรือใช้หัวฉีดแรงดันสูง เพื่อเติมสารหล่อเย็นเข้าไปยังชิ้นงาน อย่างไรก็ตาม สิ่งที่ต้องคำนึง คือขั้นตอนทั้งหมดนี้จะมุ่งไปที่การกำจัดไอน้ำมันในอากาศเท่านั้น ข้อ 2 การติดตั้งเครื่องกำจัดละอองน้ำมัน ถัดมาคือการกำจัดน้ำหล่อเย็นที่กระเซ็นในเครื่องจักร ซึ่งเครื่องจักรส่วนใหญ่มักมีรูระบายน้ำมันหล่อเย็นภายในเครื่องอยู่แล้ว ในขณะที่เครื่องหลายรุ่นก็สามารถหมุนเวียนน้ำหล่อเย็นได้ ซึ่งวิธีที่ใช้กันโดยทั่วไป คือการติดเครื่องกำจัดละอองน้ำมัน ข้อ 3 การเลือกไส้กรอง การเลือกไส้กรองนั้นควรพิจารณาจากขนาดของอนุภาคน้ำมันเป็นหลัก เลือกใช้ฟิลเตอร์ที่กรองละอองน้ำมันขนาดเล็กได้ ซึ่งแต่ละแบบก็มีข้อดีข้อเสียต่างกัน ข้อ 4 การเลือกระบบระบายอากาศ ระบบระบายอากาศที่มีประสิทธิภาพ ช่วยลดปัญหาที่เกิดจากละอองน้ำมันได้กว่า 80% โดยสิ่งที่ควรพิจารณา คือ ระบบระบายอากาศที่ช่วยกำจัดไอน้ำมันได้อย่างมีประสิทธิภาพจำเป็นต้องใช้วิธีคิดที่แตกต่างจากระบบระบายอากาศทั่วไป ข้อ 5 การเลือกฟิลเตอร์ โดยทั่วไปฟิลเตอร์ใยสังเคราะห์แบบหลายชั้น มักมีประสิทธิภาพเพียงพอในการกรองไอน้ำมันทั้งจากเครื่องจักรกลและจากไอระเหย อีกทั้งยังสามารถช่วยกรองอนุภาคอื่นๆในอากาศที่มีลักษณะแห้ง อย่างไรก็ตาม หากกระบวนการผลิตก่อให้เกิดอนุภาคหลายชนิดในอากาศแล้ว การกรองฝุ่นผง และกรองไอน้ำมันแยกจากกันอาจจะเหมาะสมกว่า สุดท้ายนี้คือควรพิจารณาหลายอย่างให้ดีก่อนตัดสินใจ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบการผลิตที่มาของไอละอองน้ำมัน น้ำมันหล่อเย็นที่ใช้ การออกแบบระบบระบายอากาศ และอื่นๆ ครับ ผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อโรงงานของคุณไม่มากก็น้อย ลองนำไปปรับใช้ให้เหมาะสมกันนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจฟังรายการครั้งถัดไป สามารถกด Subscribe ได้ที่ M Report Channel วงในอุตสาหกรรม แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ